ด้วยศรัทธาบารมีด้วยคุณความดีที่ลูกสร้างมาขอกราบกรานวอนปู่นาคาองค์ปู่ใหญ่ ลูกมาเปิดโชคขอพรภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ ให้ชีวิตลูกสุขสดใสร่ำรวยเงินทอง
เบิ่งหินธรรมศาสตร์ เป็นช่องหินเป็นช่องแบบคือจังแบบว่า เบิ่งดิเบิ่งหินดิ ยังเป็นทางเข้าไปเลยไป ลมลื่นแห้ง เหมาะ เป็นสถานที่สัปปายะ เหมาะสำหรับการแบบว่ามาปฏิบัติธรรมคือเพิ่นเฮ็ดเนาะว่า เออ ธรรมที่ผมว่าเพิ่นกำลังสร้างแต่ว่าบ่ทันได้แล้ว วัดเพิ่นร่มรื่นแฮงเนาะ
ทุกแห่งหน พระอาจารย์อริยพล ชวนเลื่อมใส ท่านน้อมนำคำสอนพุทธองค์มาสู่ใจ ควรแก่การกราบไหว้ บูชา
เพิ่นกำลังก่อสร้างบ่ทันแล้วเนาะผู้ใดอยากมาร่วมศรัทธานำเพิ่นก็มาเด้อครับเด้อ ตัวนี้บ่แม่นอันนี้เด้เป็นหินแท้เด้นี่ เพิ่นแค่เฮ็ดอันนี้ครอบออกมาซื่อ นี่เด้ ไป มีไฟอยู่แล้วเพิ่นมีไฟให้อยู่ ผมมารอบก่อนผมบ่ได้มานี่เด้อ
ทำแล้วพี่น้องที่มันเหมือนได้จักหน่อย
แต่ว่าเข้ามาในนี้บ่ได้อึดอัดเด้เป็น เย็นๆเนาะ พุ่นน่ะ อู้ยสวยงามเลย ไป เบิ่งนำกันพี่น้อง จะไปออกใส่เลย เอาเจ้าคือบ่ออกก่อน <laughs> ให้ผมบ่จะไปทางใดล่ะนี่
ตามหลังมาเนี่ย เราก็บ่ใจ
แม่นั่งให้ไหมอยู่พาไปหาแม่นั่งให้ โอ้เฮ็ดเป็น มีน้ำตกพร้อม เอาเสียงน้ำเพิ่นให้เข้าบ่เนาะ ขออนุญาตเด้อครับ
ท่านน้อมนำ
อุ้ยเสร็จอุ้ยมีน้ำตกอยู่นี่
พุทธองค์
อุ้ยพุ่นมีถ้ำมีหยังพุ่นนี่ มันนี้บ่แม่นถ้ำมันนี่เด้บ่แม่นถ้ำสร้างเด้บัดนี้ ถ้ำแท้เด้
เกิดจากธรรมชาติ
ถ้ำธรรมชาติเด้ส่องจักหน่อย
จุดธูปเทียนบูชาองค์ปู่มุจลิน
ทางออกบ่น้อ โอ้พุ่นเป็นหินอันนั้นซื่อ
ให้ลูกมีทรัพย์สินเงินทองล้นกายแม่ธรณี
เอา ถอดรองเท้าก่อนพี่น้อง
บีบมวยผมให้อุดมสมบูรณ์ตลอดไป วันนี้มาวัดถ้ำให้ด้วยใจ
เพิ่น ฮ้องว่าหยังครับ
ศรัทธา
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นครับ
กราบขอพรที่วัดถ้ำให้ ด้วยใจ ศรัทธา
นี่บ่ เอา บูชาด้วยกายวาจาใจอย่างพี่น้อง อูดนี่
แม่อยากมาสิพามาอยู่
ลูกมาเปิดโชคขอพร
พญานาคสีทอง
ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำ
เออ
ให้ชีวิตลูก
เอา งามงามวัดเพิ่น
ร่ำรวย
ร่มรื่นครับ ผมย่างเข้ามานี่ผมเป็น
ตั้งผมเป็นจากกัน
เย็นๆไหม
ปู่อือลือผู้คนกราบไหว้ให้พ้นภัย
บูชาเทวดาเจ้าที่ นี่บ่ นางไห้ที่เพิ่นว่าน่ะบ่นี่ดิแม่นางไห้ไหม
กราบพญางูสวงผู้
เอ้ย ท่านเลย ขอพรท่านนั้นแล้ว
ใหญ่
เอามาขอพรครับ
ชมธรรมชาติโขดหินถิ่นลับแลแม่น้
แม่นางไห้เด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้รวยๆนำกันครับเปิดโชคเปิดลาภสาธุ
ำจิตศรัทธาหลั่งไหล ทุกแห่งหน
แม่นางไห้นะครับผู้ใดมากะเข้ามาครับลอดถ้ำเข้ามานี่เราสิเห็นเป็นว่า เป็นแม่นางไห้อยู่นี่ต้นไห้ครับต้นบักใหญ่เลย
ท่านน้อมน
โอ้เอาสาธุครับ เห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีแล้วล่ะพี่น้อง ร่ำรวยเงินทอง มาผู้เดียวผมบ่มาได้ มากับพี่น้องไงล่ะไป ตัวนี้เพิ่นห้ามไปนี่ท่านเห็นบ่ ที่ว่าอันนี้ไหม ที่ว่าย่างเข้าไปแล้วก็สิหลงสิหยังไปพูดเห็นบ่เพิ่นห้ามไปเห็นบ่
คิดอันนั้นไว้
เออเพิ่นห้ามไปเด้สถานที่ห้าม แม่นนั่นแหล้ว เพิ่นเจ้าสิไป <laughs>
ห้าม เขาห้ามลงห้ามลงเขา
ผู้เจ้าทรัพย์วัดถ้ำให้
จะมีว่าที่ถ้าเฮาเข้าไปมันจะหลงจะหยัง
บ่ผมก็เว้าไปซั่นล่ะ ผมเห็นเพิ่นติดไว้เพิ่นห้ามไปก็สิเป็นว่าย้านหลงป่าหลงหยังไปซั่นนะ
เนาะมันอาจจะทะลุเข้าไปข้างใน
อาจจะไปได้หลายหม้องได้หลายบ่อนนั่นนะ
โอ้ทางงาม
พี่น้อง ทำบุญให้อาหารปลามีปลาผมตัวนี้ อยู่ไสล่ะบัดนี้ มีอีนางน้อยๆเทวดาน้อยๆท่าฮับอยู่นี่ให้เราเงินมาไว้ สวัสดีค่ะ ตีละครั้งเรียกทรัพย์ไม่ขาดสายณชาลีติ เอา มา
แต่ละฝั่ง
ฮะมันก็สิมีหม่องว่างอยู่พุ่นบ่ อิหยังนี่ ตีทางเดียวคือตีสองทางว่าให้ตีลบบ่ท่าน สามตัวตรง โชคดีอยู่นะ ปลอดภัย เฮงๆ บ้านเอียงก็เฮามาบ้านโศกชันบ่ อำเภอโพธิ์ไทรครับอุบลราชธานี อุบลเฮานี่มีหลายครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวตัวนี้จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เฮาสามารถที่จะมาเที่ยวมาไหว้พระ มาชมธรรมชาติ เพิ่นมีอันนี้บ่เพิ่นมีอาหารป่าบ่
ผมมีป่าแต่ว่า
พระแม่ธรณี พระแม่ธรณี
แม่ธรณีบีบ
หลวงปู่ด้วยเด้นี่ สาธุ
ขอพ่อหน่อย ผมมาอยู่เอาผมบ่คือ
อู้ตอนมีน้ำก็คือสีงามเนาะ คอยยางใจหน่อยเลยหวาดเสียวอยู่
คิดว่าถึงมีสถานที่แบบนี้อยู่
เออ บ่เคยคิดนะครับบ่เคยคิดบ่เคยเห็นเลยว่า สิมีสถานที่แบบนี้นะ
กระบอกต้นแก้วว่ามานี่ผมก็บ่จอด
ผมก็มาตั้งแต่ทางนอกคือกันเด้ผมก็มาตั้งแต่ ใช่ล่ะ
แนะนำ
มีป่าบ่
ประกอบ
เอาเดี๋ยว มีบ่มีเดี๋ยวเฮาก็ฮู้ครับพระอุปคุต
เดี๋ยวขอก่อน
กราบพระก่อนพี่น้อง
บูชาพระอุปคุตอยู่กลางน้ำครับ
เอาบุญนำกันละ ถังละ20เพิ่นว่า เอา ทำบุญนำกัน ให้อาหารป่าคือสิบ่ค่อยมี คนก็คือสิบ่ค่อยมาปานใดเด้อทางปีใหม่
คนละคู่เดียวกับเบาตัว
ผมเอาหาคู่พอแล้วผมเอาคู่ละเท่าใดถังละ20
ทางละ20
หาคู่พอแล้วผมมา ฮึบ
ไหนล่ะ โอ้ยดี
ปื๊ด
มีหอดปลาคาบบ่เนี่ย
ปลาคาบใหญ่ก็มีบาด
โอ้พี่โต
โทรศัพท์บ่ได้เอามานำ ว่าสิมาถ่ายอัน แนวนอนนะ ไอ้แนวตั้ง
ปลาคาบไหม
โอ้ ปวดโพแท้พี่น้อง
งานญี่ปุ่น
เอาให้อิ่มไปเลยครับเอาบุญน้ำกันครับ ฮึบ
อันนี้ใส่ให้
ผม100พอดีจักถังเนาะหาบ่ เออเอา
อย่างนี้เราจะ กินผมจะกินน้ำเลย
ท่านนี้เด้ท่านนี้มีบ่ ให้อาหารป่า คลิปแตกล้านน้ำข้าเจ้าเนี้ยตะขีบ
แดกร้านเนาะ
<laughs> จักถังแล้วผม3เหรอหาถังเนี่ยผม
โอ้ปลาเป็นหลายดีว่ะ
อึ๊บ ก่อน ได้ละ4แล้ว เขาถ่านจักถัง ถังหนึ่ง
เบาล้านหนึ่งเบาต้นก็เอา5 ล้าน
เอาหาหลานกันเลยเอา อุ้ยป่าเพื่อนพี่น้อง
ตัวใหญ่กันเนาะแต่ว่าน้ำบ่ค่อยไหล มันลึกว่าน้ำ
น่าจะเลือกเดี๋ยวผมว่านะ อุ้ยปลาไหลดี ปลาบึกบนนี่แม่
คน
แม่น
คนบ่รู้จัก
คนบ่ฮู้จักที่เฮายังบ่ฮู้จักเฮายังมาเทื่อแรกผมก็มาฮอดพุ่นบ่ได้มานี่แหม นี่มาเทื่อที่สอง พาติโต เอาแม่ท่านคือบ่โยนล่ะ โยนแล้วบ่
จนแล้ว
ห่วย
กินเบิดแหละ ปลาคาบผมหมูตั้งแต่โอ้เลี้ยงปลาคาบสวยงามแสดง ธรรมชาติเลยนะ
แม่นผมว่าน่าจะเลือกอยู่เด้ น่าจะเลือกอยู่ ถ้าบ่เลือกปลาใหญ่ปานนี้อยู่บ่ได้ดอก
เนาะ
แม่น เพิ่นน่าจะมีน้ำแบบว่าเปิดลงบ่ คือบ่มี
ที่ตามธรรมชาติ
อุ้ยน้ำน่าจะเลือกอยู่นะปลาลอยเห็นบ่ พุ่นน่ะปาดปลาแม่ กราบไหว้องค์พระแม่ธรณีครับวัดถ้ำไฮ โอ้ ย่างไปไสก็มีแต่ ธรรมชาติไหม ที่ซองมึงจังหน่อยเด้อ
เป็นคิดแบบนี้เป็น
ไปกุฏิพระพุ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิบ่ไปไกลกว่านี้แล้ว อ๋อไปกุฏิครูบาอาจารย์ ร่มรื่นเนาะ นี่เด้เพิ่นมีแคร่มีหยังนั่งไหมครับ มีแคร่มีหยังนั่ง พญางูสวงใหญ่บางทีอยู่หินใหญ่บางทีเบิ่งหินก่อนนี่ติ
องค์ปู่มุจลิน ให้ลูกมีทรัพย์สินเงินทองล้นกายแม่ธรณี บีบมวยผมให้อุดมสมบูรณ์ตลอดไป วันนี้มาวัดถ้ำให้ด้วยใจ ศรัทธา กราบขอพรที่วัดถ้ำให้ ด้วยใจ ศรัทธา